ห่างหายกันไปนานสำหรับการจัดอันดับเพลง เพราะที่ฟังก็ได้ไม่ฟังก็ดีของขุยอัน รอบนี้มีหลายๆเพลงที่ไพเราะจริงจังต้องฟังจริงๆ ลืมบางระจันที่เคยตราตรึงใจไปได้เลยกับ ห้า อันดับเพลง เพราะจากขุยอันล่าสุด อันดับที่ ห้า กาบกาบกาบ
呱呱呱呱，奎安水晶梦卡，呱呱呱呱，水一些哈给梦更卡，呱呱呱呱，奎安水晶梦卡，水一些哈梦卡，图个万岁妈妈，呱呱呱呱，奎安那拉妈，呱呱呱呱呱呱呱，奎安水妈妈。
อันดับที่ สี่ มากกว่ารัก
เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือคันชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตพอตั้งหาลำโลกของเธอมาสมนา แล้วสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ จากนี้ทุกลมหายใจ ฉันคือเธอ
อันดับที่ สาม สบายสบายไม่ใช่ติ่งตองตอง
ถูกใจก็คบกันไป เพราะฉันเป็นคนไม่สนอะไร ไม่เคยคิดกวนใจใคร สบายสบาย
สบายสบาย
หากเราจะคบกันไป
คบกันไป
ฉันขอเพียงความรักและจริงใจ ไม่เคยต้องการอะไร สบายสบาย
อันดับที่ สอง ติดเธอซะก่อน
เพราะฉันนั้นก็จะติดเธอสักก่อนติดเพิ่นไม่ได้นอนทางกันเธอเธอพ้น มน เหงา สักที be my sweet baby เพราะฉันนั้นก็จะติดเธอสักก่อนติดเพิ่นไม่ได้นอนงอนอนทางคืนที่เดิมมวน กงขึ้นตรงอยู่คงเดียวเลี้ยวมันเหงา สิเธอ be my sweet baby
อันดับที่ หนึ่ง ซ่อนไม่หา
ทำไมต้องบอกโลกว่าเธอจะลา ไม่ต้องมาบอกโลกว่ามีนันดา ฉันจะนั้นในใจไปส่งไว้ให้
ไกลไหมต้องไกลมา ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะไม่ต้องเธออยู่เป็นโลกวันจันทร์ละไม่ว่าเธออยู่ที่ใดจะไม่ต้องหา วงไฟอยู่ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะขอให้เธอมีชีวิตที่ตามหาฉันช้ำใจสุดทุกวันสุดที่ผ่านมา ขอช้ำเล่นตาขอให้ไม่เธอ
แถมพิเศษอันดับประทับใจเพลงจีนที่ไม่ทราบชื่อแต่สื่อความรู้สึกที่ค้างในใจมานาน
I have uh, one song, very good song.
我踩着你的心，要再一次确定，遥远的距离都是因为太过聪明。要踩着你的心，要再一次确定，混乱的思绪都是因为太想靠近你。猜的没错，想的太多，不会有结果。被你看穿了以后，我更无处可躲。我开始后悔，不应该太聪明的卖弄，只是怕亲手将我的真心葬送。
เพิ่นนี้อยากไปนวมค่ะแต่ว่าเพิ่นนี้น่าฟังมากค่ะ
แถมอีกอันน่ารักเกินต้านขุยอันกำนันสไตล์
ขุยอันชันดัเสียวกัมนัเสียว ขุยอันชันดัเสียวชันดัเสียว
ขอบคุณทุกคลิปที่ใช้ประกอบมากๆขอบคุณที่สนับสนุนชาลี และขุยอันไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ
Thousand shades of blue dancing in your eyes. I'm just gonna let it go tonight. I just wanna be, hold you close to me.